ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนเนาะครับพี่น้องวันจันทร์ที่18พย67ลาวพัฒนาออก402 810ครับเลขล่างก็ออก28เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้เนาะพี่น้อง ครับ แต้มหลาย4บ่มาเนาะพี่น้องเนาะมา2 28นะครับซุมนี้แต้มหน่อย0กับ1ก็แต้มหน่อยมา10นะครับ ครับชุดของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะที่ให้ไปงวดที่ผ่านมากะ ครับเนี่ยครับวันจันทร์ที่18พย2567ลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูด2กับ3ครับก็เข้า28นะพี่น้องเนาะ ครับตัวเน้นพร้อมนะพี่น้อง แต้มเน้นใน27 28 37 38ก็เข้า28นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยนะพี่น้อง ไกลอีกหน่อย18 19 20นี่เนาะพี่น้องเนาะ วันพุธ ครับลาวพัฒนาพ่อแต้มพี่น้อง บนล่าง ครับ8กับ9พี่น้อง ครับชุด วินในพี่น้องเนอะ ครับ7 8 9 2 3 4พี่น้อง ครับ 8 2 8 3 8 4 9 2 9 3 9 4นะครับ ครับลักเกียรติขมักกระจับบ่ได้พี่น้องเด้อลักเกียรติ72 73 74นะพี่น้อง ครับพ่อแต้มเน้นให้สี่หางนี้นะครับ 82ก็ยังมีมาอยู่ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาคอยเขาตรงๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คอยปังๆคอยเข้าตรงๆอีกพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่ 20 พย 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 ครับชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะ7 8 9 2 3 4นะครับ ครับส่วนพ่อแต้มจับคู่ก็มี 82 83 84 92 93 94ครับเน้นให้ก็ตามนี่แหละพี่น้อง 83 84 93 94เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าตรงๆปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ขอให้สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม